ฉันเยอะๆนะคะ
สนเสเฮฮากันคุยกันแต่ไม่ใช่สนุกสนานเนอะกำลังจะบอกคุยกันไปตามอัธยาศัยจ้ะ เนาะ ก็ไม่มีอะไรจะ พูดคุยมากครับนอกจากว่า
หิวเยอะไหม
หืม
ท่านใดใคร
หิวเยอะไหม
โอ้ยไม่กินข้าว
ไปร่ำไปรวยหรือมีญาติพี่น้องเครือญาติ
ต้องไปกินข้าวคำหรือกินข้าวคำ
ฝากบอกต่อๆเกี่ยวกับ การร่วมด้วยช่วยกัน
เน้นกังฟู เหลือไก่ไว้ให้พี่อุ้มด้วยนะ
ก็ สมทบทุน ในการสร้างเตาเผานี่แหละ
เหลือไก่ไว้ให้พี่อุ้มด้วยนะ
เนาะ ให้คิด
เน้นพอเพียงอร่อยไหม
ดู คนละเล็กละน้อยนะเอาคุณเซ็ตนั่นแหละ
กินผักด้วยก็ได้นะ
ยังขาดทุนทรัพย์อีกอยู่ประมาณสักล้านกว่าบาทนี่แหละ ก็จะได้เตรียมทุบเตรียมรื้อ วางศิลาฤกษ์หรือประกอบแล้วก็แล้วแต่เนาะถ้าครบบ้านเราช่วยกัน
เน้นชั้นอร่อยไหม
บ้านหลังสุดท้ายได้ทุกคน
อืม
เน้นยอดเป็นยังไง
บ้านหลังนี้
สุดยอดเลยหิวข้าว
นะ ก็เชิญคุยกันเท่านี้แหละ
หิวข้าวของแท้เลย หิวข้าวของเรามาเลยติดเนาะเมื่อกี้นี่
ปากคุณ ปากคุณแห้ง คุณดูแต่บุหรี่ปากคุณแห้ง อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมกัมพู พอเพียงอร่อยไหม